สวัสดีครับ แล้วขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch Podcast นะครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Boston Celtics ที่ชนะไป หก นัดติดนะครับนะอ่ะผมต้องบอกว่าผมอัดวันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด นะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใครมาดูช่วงหลังไงเอออาจจะเข้าใจผิดนะอ่ะผมบอกวันที่อัดไว้แล้วกัน ซึ่งซึ่งในตอนนี้ที่ผมอัดเนี่ย Celtics ชนะ หก เกมติดครับ แล้วทางด้านของ Jay King จาก The Athletic เขาก็ได้วิเคราะห์ไว้ครับ แล้วก็มี หก สาเหตุว่าเออในช่วงที่ชนะ หก เกมติดเนี้ยมีอะไรที่น่าสนใจมั่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ เรามาพูดถึงเรื่องแรกฮะ แล้วไม่พูดไม่ได้ฮะ เพราะว่านี่คือ cornerstone ของ Boston Celtics อย่างเจสันเททัมนั่นเองนะครับ ตัวของเจสันเททัมเนี่ยนะฮะ คือต้องบอกว่ามีความ consistency หรือว่าความสม่ำเสมอมากๆในช่วงนี้นะครับ หรือว่าในปีนี้เลยก็ได้ไม่ได้นับแค่ หก เกมล่าสุดนะครับ ตัวของเขาเนี่ยในปีที่แล้วหรือว่าใน สอง ปีที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าแบบฟอร์มมันร้อนมาอยู่ดีก็มาสะดุดยิง สิบหก ลง สอง บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเป็นเรื่องปกติที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ถูกไหมฮะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเรียกว่ามีน้อยลงเยอะแล้วครับ ในปีนี้แกไม่เคยทำต่ำกว่า ยี่สิบสาม แต้มเลยนะครับ แล้วก็มี สอง ครั้งเท่านั้นเองฮะที่แกยิงแย่กว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และถึงแม้ว่าจะแย่ในช่วงนั้นนะ แต่ว่าสถิติก็ยังดีอยู่เนาะ ต้องเรียกได้ว่าต้องชูนิ้วโป้งให้ทางด้านของเจสันเททัมเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องที่น่าสนใจก็คือการยิง free throw และการได้ free throw ของเจสันเททัมนั่นเองครับ แกได้ free throw เยอะขึ้นนะครับ มีค่าเฉลี่ย free throw เนี่ยอยู่ที่ เก้า ครั้งต่อเกมนะครับ เก้า ครั้งต่อเกมเลยนะ ถือว่า พัฒนาจากปีที่แล้วเยอะมาก คือปีที่แล้วเนี่ยที่เป็น career high เนี่ย แกอยู่ที่ หกจุดสอง ครั้งต่อเกมเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ เห็นได้ชัดเลยว่าการพัฒนาในเรื่องการทำแต้มและการเรียก free throw ของเจสันเททัมเนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้นแล้วเนาะนอกจากนั้นเนี่ยครับในระยะ สี่ ฟุตเนี่ยก่อนที่จะถึงห่วงทางด้านของเจสันเททัมมีการยิงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนาะแล้วก็เหมือนเขาว่าจะพยายามให้การเล่นของตัวเองมันง่ายขึ้นด้วยนะครับ คือเขาก็บอกว่า เอ้ย เราต้องทำให้เกมมันง่ายขึ้นแหละนะครับ free throw ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะแล้วก็เขาบอกว่า and I think just moving off the ball ก็คือการที่เขาจะไปเล่น off ball นั่นเองนะฮะ แล้วเจคิงก็บอกว่า เฮ้ย การเล่น off ball ของเจสันเททัมเนี่ยดูดีขึ้นจริงๆนะครับ ดูดีขึ้นจริงๆเนาะแล้วเจสันเททัมก็บอกว่ามันก็มีบางครั้งแหละที่ผมจะต้องมีพื้นที่ให้ตัวเอง หรือว่านั่นก็คือการเล่น isolation เนาะการเล่นเองหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ create ให้เพื่อนด้วยนะครับ นอกจากนั้นเขาบอกว่า but focusing on off ball cut back door หรือว่าเล่นจาก pin down อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ มันมีการ attention เกี่ยวกับเขา แล้วก็มันทำให้อีกฝั่งเนี่ย โยนความสนใจมาหาเขาด้วยหรือคนอื่นด้วย แล้วก็จะมีอีกคนหลายๆ คนที่มันจะว่างขึ้นด้วยนะครับถามว่าลูกยากๆยังมีบ้างไหมก็มีบ้างครับ แต่ว่าจากสถิติเนี่ยเหมือนแกจะยิงพวก mid range น้อยลงนะครับ แล้วไปเน้นเรื่องการยิง สาม แต้ม เน้นเรื่องการ off ball มากขึ้น แล้วก็การทำแต้มใต้แป้นมากขึ้น ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆของเจสันเททัมฮะเรื่องที่ สอง ก็คือการเล่นเกมรับฮะเรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ดีมากนักเนาะต้องบอกว่าแบบทางด้านของ Celtic อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะในเรื่อง defensive rating นะครับ อันนี้อาจจะ cleaning the glass นะ เพราะเท่าที่ผมเช็คจาก NBA คืออันดับที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในช่วง winning streak หก เกมเนี่ย ก็โดนไป หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้า แต้ม หรือว่าเกือบ หนึ่งร้อยสิบสาม แต้มต่อ หนึ่งร้อย การครองบอลนะฮะ ซึ่งก็ใกล้เคียงมากๆฮะกับถ้าเราไปเปรียบเทียบกับทั้งซีซั่นนะฮะทางด้านของมาซูล่าเนี่ยก็เริ่มที่จะเปลี่ยน starting lineup ด้วยนะครับ เหมือนว่าจะเอาแกรนท์วิลเลียมเนี่ยมาแทนทางด้านของเดริกไวท์ซึ่งถามว่าดีไหมก็ก็ดีฮะ ก็ดีฮะ แล้วก็เท่าที่ผมเคยไปอ่านสกู๊ปสกู๊ปหนึ่งมานะ อาจจะผิดไม่น่าผิดนะ เท่าที่ผมจำได้คือเซลติกอ่ะก็ก็ป้องกันได้ดีแล้วฮะ คือทางด้านของเจคิงเนี่ยเขาเขียนว่าคือแบบว่าทำให้ผู้เล่นฝั่งอื่นเนี่ยยิง สาม แต้มยาก แล้วก็เอ่อไม่ปล่อยที่จะให้ได้ลูก layup ง่ายๆ อะไรแบบนี้แล้วก็ force location คือเหมือนจะให้ยิง mid range เยอะๆนะครับ คือ force ให้ยิง mid range เยอะๆ แต่ประเด็นคืออีกฝั่งหนึ่งแม่นฮะ เนาะอันนั้นอันนั้นผมอ่านใน เอส บี Nation มั้งไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนเจอมาว่า เออจริงๆ defense ของ Celtic เนี่ยมันก็ทำหลาย ๆ อย่างถูกต้องแล้วนะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างแม่นในในช่วงระยะ long long mid range เหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาที่ J King เขา point ออกมาว่า เอ้ย หลาย ๆ อย่างก็ทำได้ดีแล้วนะ แต่ว่า Celtic เนี่ยไม่สามารถ force อีกฝั่งให้ turnover ได้ด้วยนะครับทีนี้อีกอย่างที่ J King เขาตั้งข้อสังเกตก็คืออาจจะต้องการโรเบิร์ตวิลเลียมส่วนหนึ่งด้วยแหละนะครับที่จะทำให้กลับมาโฟกัสในเกมรับได้ดีกว่านี้ หรือไม่ก็เซลติกอาจจะผ่อนในเรื่องเกมรับลงมา เพราะว่ารู้ว่าเกมรุกของตัวเองเนี่ยค่อนข้างดีที่จะเอาชนะฝั่งอื่นได้เนาะมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับปีที่แล้วสักเท่าไหร่ในในในปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าการ offense half court ของ Celtic ค่อนข้างดูดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องดูกันแหละนะครับผมรู้สึกว่าก็ต้องดูเซลติกไปยาวๆว่าเกมรับเนี่ยจะดีขึ้นไหมนะในในเรื่องของตัวเลข แต่ว่าเท่าที่ผมอ่านวิเคราะห์จากทั้งสองฝั่งจาก เอส บี Nation แล้วก็ The Athletic ดูว่าหลาย ๆ อย่างค่อนข้างทำถูกต้องนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าสถิติเนี่ยมันอาจจะยังไม่ออกมาในแง่บวกสักเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้ใครเป็นแฟนเซลติกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะ เรื่องที่ สาม หรือว่าประเด็นที่ สาม ก็คือมาคัสมาเนี่ยยิงไม่แม่นนะ แต่ว่าเขาค่อนข้างมี Impact นะครับ คือต้องบอกว่ามาคัสมาเนี่ยยิงไป ยี่สิ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในการยิง สาม แต้มนะครับ แล้วก็ยิงบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าประเด็นอย่างหนึ่งคืออะไรฮะ ประเด็นอย่างหนึ่งคือเซลติกเนี่ยสามารถทำแต้มได้มากกว่าคู่แข่งนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด แต้มเมื่อมาคัส สมาร์ทอยู่บนคอร์ตนะครับ ในช่วง winning streak หรือว่าในช่วง หก เกมล่าสุดนั่นเองนะครับ ต้องเรียกได้ว่าส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยมาคัส สมาร์ทเหมือนโฟกัสกับการส่งมากกว่าฮะ คือพยายามหาคนที่โล่งๆ คนที่มีพื้นที่ที่ยิงได้หรือว่าทำแต้มได้มากกว่าฮะ ทางด้านของมาคัสเนี่ยมีอยู่ค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยพูดผิด อย่างน้อย สิบ assist นะครับ ใน สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ แล้วก็ turnover น้อยมาก แล้วก็แบบว่ามีหลายครั้งที่เป็นลูกส่งไฮไลท์ เป็นลูกส่งยากๆอีกด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าถือว่าโอเค นายอาจจะยิงไม่ดีมาก แต่ขอให้ดีกว่านี้นะ แต่ขอให้ดีกว่านี้นะ <laughs> นะครับ เพราะว่า ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ว่ามาคัส สมาร์ทก็ยังสามารถมีส่วนทั้งเกมรุกและเกมรับได้ค่อนข้างดีนะฮะแถมให้นิดนึงฮะ เพราะว่าตอนนั้นผมไปอ่านจากไหนมาว่า line-up ที่มีมาคัส สมาร์ทเนี่ยในช่วง เจ็ดแปด เกมแรกเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ว่า ห้า เกมหลังเนี่ยนะครับ โอ้โห เรียกว่าการที่มีมาคัส สมาร์ทอยู่บนสนามเนี่ยเหมือนมันดีขึ้นนะ ค่า net rating หรือว่าไม่ใช่ค่า net rating ค่า plus minus เออ นะครับ เนาะก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้นของสมาร์ทแล้วกันแม้ว่าจะยังยิงไม่แม่นในตอนนี้เรื่องที่สี่ฮะเป็นเรื่องสั้นๆเลยนั่นก็คือเซลติกสามารถ control quarter สี่ได้นั่นเองครับ คือทางด้านของเซลติกเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามันก็มีบางครั้งที่ถูกนำไปเยอะบ้างนะฮะในช่วง winning streak ที่ผ่านมาใช่ไหมหกเกม แต่ว่าก็สามารถกลับมาได้แล้วก็เป็นในช่วง quarter สี่ถึงหลายครั้งนะที่ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่คือสัญญาณที่ดีของของทีมที่มันโตขึ้นนะ เพราะว่าถ้าใครไปดูปีที่แล้วเนี่ยหลายครั้งเซลติกก็แอบพลาดใน quarter สี่เยอะเหมือนกัน แล้วอัลฮอร์ฟอร์ดก็บอกหลังจากเกมเดนเวอร์ว่า ผมคิดว่าการแก้เกมของโค้ชในเกมรุกเนี่ยคือการวาดแผนในเกมรุกการเซตอะไรในเกมรุกเนี่ยมันค่อนข้างดีมากขึ้นนะครับส่วนเกมรับเนี่ยอาจจะต้องเน้นมากขึ้นด้วยนะครับเออแต่ว่าเกมรุกเนี่ยเขาเขาชมเลยนะว่า I think coach has done a good job of getting us organized on the offensive end ก็คือแบบโค้ชทำได้ดีในการที่จะจัดเรานู่นจัดเรานี่ให้แบบอ่ะโอเคนายเล่นประมาณนี้นะ แล้วเราจะรุกแบบนี้แล้วกันนะ เออ ผมว่าตรงนี้ก็ต้องชมโจมาซูลาด้วยนะครับ เรื่องที่ห้าก็คืออัลฮอร์ฟอร์ดมีประสิทธิภาพจัดๆนะครับ เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทางด้านของเซลติกเนี่ยไม่ได้อยากให้อัลฮอร์ฟอร์ดเล่นเกมแบบ back to back หรือว่าเกมติดต่อกัน สอง วันมากขนาดนั้น เพราะว่าเขาอายุ สามสิบหก แล้วครับ ถูกไหมแล้วก็ปัญหาคือในตอนนี้มันอาจจะไม่มีร็อบเอ่อร็อบวิลเลียมด้วยก็เลยแบบอ่ะแต่ยังไงก็ต้องจำใจเนาะอายุ สามสิบหก แล้วมันก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องถัดมาคืออะไรครับ เรื่องถัดมาก็คือหน้าที่ของอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาแทบไม่ได้เล่น post up เขาแทบไม่ได้เล่น pick and roll แล้วนะครับ usage rate กันน้อยมากๆนะครับ เหมือนจะมี Assist น้อยด้วยนะครับเนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่การยิง สาม แต้มเท่านั้นนะครับ ถามว่าเป็นปัญหาไหม ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าทางด้านของ Al Horford เนี่ยบอกว่าโหมันเป็นการ adjustment หรือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่นะในในในรูปแบบการเล่นของแกนะครับ free throw แกได้น้อยมากนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ครั้งต่อเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าส่วนร่วมในในเกม คือจะบอกว่าส่วนร่วมในเกมรุกน้อยไหมต้องบอกว่าการที่แกได้จบอะมันน้อยลงนะครับ แต่ว่าแกมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีมาก ๆ ครับ career high ใน two point attempt หรือว่าการยิง สอง แต้ม หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ยิง สาม แต้มใกล้กับ ห้า ครั้งมาก ๆ นะ นั่นก็คืออยู่ที่เนี่ยผมเช็ค stat อยู่แบบหนึ่งนะ สี่จุดหก ครั้งต่อเกมนะ แล้วถามว่าเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ฮะ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์หรือว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็เป็น career high ของแกเหมือนกันนะตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่า โอเค คุณอาจจะไม่ได้จบมากขนาดนั้น คุณอาจจะไม่ได้ลงเล่นแบบ back to back game นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่อัลฮอร์ฟอร์ดลง โอ้โห มันสุดยอดมาก ๆ ครับ performance ของแกในในแต่ละนัดที่แกลงมาเนาะแล้วก็แบบว่าถ้าใครเป็นแฟนเซลติกก็น่าจะรู้ว่าอัลฮอร์ฟอร์ดแบบช่วยทีมไว้หลายครั้งนะในการยิง สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่า mindset ของผมในตอนนี้ก็คือจะพยายามยิง สาม ให้มากขึ้นนะครับ และนั่นคือแนวทางของเราเนาะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเรื่องของอัลฮอร์ฟอร์ดแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องถ่วงเวลาครับนะมันคือเหมือนเป็น strategy ที่แบบว่ากวนอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ทำให้อีกฝั่งหงุดหงิดได้เหมือนกันนะครับ ก็คือการ inbound บอลเข้ามาในสนาม แต่ว่าตัวเองไม่ได้รับบอลคือคือเวลาในสนามอะก็ยังเดินต่อนึกภาพว่าเวลาของเกมยังเดินต่อ แต่ shot clock อะไม่เดินนะครับ ซึ่งมันก็แบบว่าก็ทำให้อีกฝั่งหงุดหงิดนึกภาพออกไหมยิ่งโดยเฉพาะใน quarter ที่ สี่ หรืออะไรแบบนี้ที่แบบทีมตัวเองนำอะฮะก็คือแบบว่าเซอร์เนียนเลย inbound บอลเข้ามาแต่ว่าไม่ได้จับบอล shot clock ก็ไม่เดิน แต่ว่าเวลาในสนามมันยังเดินอยู่ เออ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีก tactic หนึ่งครับของเซลติกที่ เออ จริง ๆ แบบเหมือน The Athletic หรือ เอส บี Nation สักสื่อเนี่ย ที่ผมเสพมาเนี่ย เขาบอกว่าเขาทำเรื่องนี้เป็นสกู๊ปเลยนะ เออ ลองไปหาอ่านได้นะครับ น่าสนใจมากๆ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าแบบว่า Aaron Gordon เสีย flagrant foul เพราะอะไรแบบนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ หรือแม้แต่ไคลอรี่ที่หงุดหงิดตอนเจอกับไมอามี่อะไรอย่างเงี้ย ใช้กับเมจิกแล้วก็ใช้กับพิสตันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีฮะ ไอเดียที่ดีนะ ก็เหมือนอารมณ์ติดชึ่งเข้ามุมธงป่ะของฟุตบอลอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนที่ตัวเองนำอยู่ เออ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพอดแคสต์นี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันพอดแคสต์หน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ